านครับพี่น้องครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะฮะ มีผีแก่อยู่คนหนึ่งนะครับ มีผีแก่อยู่คนหนึ่งนะออกมาไลฟ์สดแบบร้อนตัวไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดถึงใครเลย ผมพูดถึงผีแก่ต่างด้าวต่างประเทศนะแต่ปรากฏว่ามีผีแก่อยู่คนหนึ่งออกมาอวด เขาเรียกอวดรู้ โชว์ความฉลาดน้อย ฉันนู่นนี่นะประเทศฉันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้น้อยๆหน่อย ประเทศที่มึงไปอาศัยเขากินเขาอยู่เนี่ยเขาไม่สนใจแต่ประเทศไทยเนี่ยเขาสนใจ เวลาแจ้งความดำเนินคดีไปเนี่ยเขาก็จะออกหมายเรียกนะ ออกหมายเรียกไป ขอแบบขำๆผสมความรู้นะผมชอบ ทุกท่านครับ เขาก็จะออกหมายเรียกไป เนาะ พอเขาออกหมายเรียกไปปั๊บ นะคุณไม่มาสวัสดีครับพี่มุนี คุณไม่มา เขาก็จะขึ้นบัญชีดำเอาไว้เขาออกหมายจับ นะครับออกหมายจับขึ้นบัญชีดำไว้ปุ๊บ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้เหยียบเข้าอาณาจักรไทยราชอาณาจักรไทยก็ไม่เป็นไร ก็ไปแก่ตายอยู่ที่นู่น เนาะ เวลาครอบครัวปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ตายหามีปัญหาอยากจะกลับมาก็กลับไม่ได้ไงผีแก่ นะครับ นะครับ นะคุณก็กลับไม่ได้ กฎหมายไทยไม่ได้มีอำนาจถึงต่างประเทศไม่ได้มีอำนาจถึงอังกฤษไม่ได้มีอำนาจถึงเยอรมัน แต่การร้องแจ้งความจำนงขอ ตัวบุคคลที่โดนหมายหรือบุคคลที่ต้องการตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องระเบียบของกระทรวงการต่างประเทศ เป็นอำนาจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาจะส่งขอความร่วมมือ ตำรวจอังกฤษเขาคงไม่ได้ไปจับคุณตำรวจเยอรมันอเมริกาเขาก็ไม่ได้ไปจับใครครับที่เป็นบุคคลที่ต้องการตัวเว้นแต่เป็นคดีสำคัญเช่นยาเสพติด ก่อการร้ายพวกนี้หรือฆ่าคนตายอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้หวังขนาดนั้น ทุกท่านผมไม่ได้หวังขนาดนั้น ทุกท่านฟังดีๆนะผมไม่ได้หวังขนาดนั้นผมไม่ได้หวังว่าจะต้องจับตัวอีผีแก่หรือ นางผีแก่มาจากตรงนั้นมาดำเนินคดีมันไม่ใช่อย่าเข้าใจผิด อำนาจศาลไทยมันไม่ได้มีอำนาจครอบคลุมไปถึง ต่างประเทศ แต่ความโง่ ที่ออกมาพูดออกมาโชว์ เอกสารนั้นเอกสารนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณดูฉลาด ผมต้องการแจ้งเอาไว้ในระบบและให้มันคาอยู่ในระบบตม.ให้มันคาอยู่ในระบบกระบวนการยุติธรรม นะฮะ เวลาวันใดก็ตามที่คุณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยเมื่อไหร่เข้ามาทางสนามบินไหนก็ตามมันจะขึ้นแบ็คลิสต์ตัวแดงๆเอาไว้ ว่าคนคนนี้เป็นบุคคลที่ถูกหมายจับ ถึงเวลานั้นแล้วเราค่อยคุยกัน อายุความมีกี่ปีเช่นหมิ่นประมาทอายุความ10 ปี ก็หลบไปไม่ต้องเข้ามาประเทศไทยสัก10 ปีให้หงำเหงือกตายอยู่ตรงนั้นกับผัว ถูกไหม เอาลูกมาขอสัญชาติไทยอะไรบางอย่างเนี่ยเนาะ ทุกอย่างเราก็ดำเนินการกันไป แต่เรื่องนี้ผมจะต้องส่งไปให้ญาติพี่น้องคุณได้รับรู้ ผมจะส่งเอกสารคลิปต่างๆไปให้ญาติพี่น้องคุณได้รับรู้ว่า ผีแก่ตัวหนึ่งเนี่ย ไปดำเนินการทำผิดกฎหมายกับบุคคลคนหนึ่ง I have a good day everyone I have to go แหมขอบคุณมากครับพี่มหาใหม่ คุณสุวิทย์สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ คนช่วยล้างไอ้โปรแกรม YouTube ทิ้งแล้วเดี๋ยวผมจะโหลดเข้ามาใหม่นะครับเผื่อ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่หรือพลั้งเผลอ อยากจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทย อยากจะมาทำธุระมาโอนที่โอนทางให้กับลูกอยากจะเข้ามาเพื่อมารับมรดก หรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ ผีแก่ก็อย่าร้องกันละกัน นะ ไม่ต้องกลัวอย่าไปตกใจหวั่นไหวแหม อายุก็มากแล้วนะเราอะอย่างมากก็ตายอยู่ที่เมืองนอกแหละไม่ต้องเข้าเมืองไทย นะครับ ชีวิตนี้ก็อยู่เมืองนอกไปจนวันตายนั่นแหละ นะหายใจสัก5 ปีก็เดี้ยงแล้วบางทีคนเรามันไม่แน่ไม่นอน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เอามาพูดหรือเอามาไลฟ์สดในการท้าทายอันนี้ผมเฉยๆเพราะอะไรครับ ผมแจ้งแล้วก็แจ้งเลย คือผมแจ้งไปแล้ว ตำรวจก็ดำเนินการไปตามระบบของตำรวจออกหมายเรียกหมายเรียกไม่มาหมายจับหมายจับก็แจ้งไปที่ตม ตมแจ้งไปที่ไอ้สถานทูต ผมอาจจะทำหนังสือถึงสถานทูตให้แจ้งไปสถานทูตไทยประจำประเทศนั้นประเทศนี้ เพื่อบอกว่ามีบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ได้กระทำความผิดอาญาแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ ในข้อหานั้นข้อหานี้ นะครับ เป็นบุคคลที่ต้องการตัว นะครับ หากมี ความสามารถหรือมีกฎหมายข้อใดที่ส่งตัวได้ก็ส่งส่งไม่ได้ก็แช่แข็งไว้อย่างนั้น แต่ถ้าวันใดก็ตามเหยียบถึงแผ่นดินไทยราชอาณาจักรไทย